อยู่บ้านมีงานอยู่ประเทศไทยก็แบบได้ประสบการณ์เยอะได้ความสามารถเยอะแบบเฮารู้จักเฮารู้หมดเฮาได้ไปท่องไปเที่ยวอะนะ
อ๋อเดี๋ยวประสบการณ์เป็นจั่งใดพื้นประเทศไทยสะอาดบ่
<laughs>
เป็นจั่งใด
สะอาดดีงาม
สะอาดเนาะนอนก็ได้เด้นี่
แม่น
แม่นเห็นขยะบ่เห็นขยะบ่
ขยะเขาเจ้าบ่เหมือนแบบบ่คือบ้านเฮาเด้
อุ๊ยอุ๊ยหลุดปากแล้วหนึ่ง
<laughs> เออเอาใหม่เอาใหม่
บ่คือบ้านเฮาเด้เนาะ
แม่น
แม่นบ้านเฮานี่คือเต็มท้องถนน
เต็มบ้านแต่ว่าอยู่นี่มันแบบดูดีดูพื้นเพิ่นดิงามงาม
เป็นจั่งใดเนาะพื้น
อืม
เบิ่งพื้นพี่ๆทุกคนพื้นนี่คือเงา มาก
งาม <laughs>
เงามากคือมีคนทำความสะอาดตลอดเวลาเด้
แม่น
อ้ายอยากจะเตือนหยังกับคนลาวบ่ที่อยากมาทำงานที่ประเทศไทย
ก็อยากก่อนอื่นเบิดก็อยากให้ผู้ที่เข้ามาเมืองไทยก็อยากให้เข้ามาแบบถูกกฎหมายนะพี่น้องเนาะ
อ๋อแม่นแม่น
สองก็ ต้องเป็นคนซื่อสัตย์พี่น้อง สุจริตเนาะพี่น้องคนเฒ่าแก่ยังสิได้ฮักเนาะ
อ๋อ
อันนี้คือสองอย่างนี่แหละพี่น้อง
สองอย่างเนาะ
แม่น
แล้วก็ห้ามลักเล็กขโมยน้อยเนาะ
แม่นห้ามลักเล็กขโมยน้อยนำ
โอ้ยเนาะจ้ะพี่ๆก็ทำตามกฎระเบียบของบ้านเมืองเพิ่นเนาะ อายเคยสงสัยบ่ว่า คนไทยนี่ เขามีวินัยเด้
แม่นมีวินัยคนไทย
แล้วเขามีความรักชาติพร้อมแม่นบ่
แม่นฮักชาติ
แบบว่าเวลาตอน
เวลาตอน
ประมาณ6 โมงค่ะนะเขาจะยืนเคารพธงชาติอายเคยเห็นบ่
แม่นเขาเจ้า แม่น เคยเห็น
อายเคยเห็นที่อยู่ไส
ส่วนใหญ่ที่เคยเห็นอยู่แถว แถวนาดงนาด้านกะสิมีเด้
อ๋อ
ตามที่เราเคยเห็น
เนาะ
แม่นนาด้านก็มี
แม่นแม่นแม่น
ตามซอกตามสวนก็มี
อุ๊ย
ตามเดินสนามกีฬาแบบ แล่นเรียนนะ
เนาะ
แม่น
แม่นแม่นส่วนมากเราจะพบเห็นอยู่จุดนั้นจริงๆ
แม่น
เพราะว่าน้องนุ่นก็เคยไปมาแล้วก็เห็นเพิ่นเวลาแบบ ประมาณ6 โมงนี่แหละเนาะเพิ่นจะ
แม่นประมาณ6 โมงนี่แหละเคารพธงชาติ
แม่นเพิ่นจะเคารพธงชาติบ้านเมืองเพิ่น ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็อีกข้อหนึ่งไอเห็นบ่ถนนอ้ายเบิ่งเบิ่ง ไอเห็นบ่ถนนประเทศไทย
แม่น
เป็นจังได
ถนนแบบ งามแฮงพี่น้อง
งามแฮง
ถนน6 เลนเนาะ
ไอเบิ่งถนนแน่มีจักสัน
โอ้พี่น้องบ่เคยเห็นได้ถนนแบบนี้อยู่บ้านเฮามีแต่สั้นเดียวนี่แหล้ว
โอ
อัน้นี้มาเบิ่งบ้านเพิ่นพี่น้อง มีถนนสี่สั้นพี่น้อง
โอ้ถนนสี่สันที่พี่อะ
มาเบิ่งพี่น้อง
รับเบิ่งข้างล่างเนาะข้างล่าง้
ขางล่างก็สิมีเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะพี่น้อง
โอ้ยมีบ่ไอเคยขึ้นแล้วบ่
มี ไฟฟ้าใต้ดินเคยขึ้นแล้วไฟฟ้าใต้ดินพี่น้อง้
โอ เพิ่นเคยขึ้นมาแล้วเพิ่นพิสูจน์มาแล้วว่า
แม่น
เมืองไทยมีเมืองใต้ดินนำเด้เนาะ
แม่นมีเมืองใต้ดินของเมืองไทย
โอ้ แล้วก็ชั้นที่สองจ้ะพี่ๆทุกคน
ชั้นที่สองอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้คือชั้นที่สองนี่คือชั้นที่สาม
แม่น คือชั้นที่สาม
อุ้ยข้างบนเลยอย่างเนาะ
เพิ่งแม่นชั้นที่สี่เด้อพี่น้อง
ข้างเครื่องนั้นชั้นอย่างนะ
ชั้นที่สี่
โอ้ข้าง
มีสี่ชั้น
มีสีสันเนาะจ้าแล้วก็ ประเทศไทยนี่ถ้าเป็นเมืองลาวเฮานี่เนาะเขาจะเอิ้นว่าขัวเด้
บ่
เนาะขัวแม่นบ่
แม่น บ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าขัวนั่นแหละสูงปานนี้พี่น้อง
เนาะสูงแฮงเขาจะเอิ้นว่าขัวติ
สูงแฮง แม่น
โอ้ยก็ประมาณนี้เนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเดี๋ยวสิมาถ่ายกับไมค์เพื่อก่อน ก็ถนนเมืองไทยก็เห็นแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้พี่ๆทุกคนคลิปนี้น้องนุ่นกับอายเพื่อนกะสิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า ก็ได้สัมภาษณ์อายเพื่อนแล้วเรียบร้อยเนาะก็อยากถามความรู้สึกของแบบคนลาวที่มา ทำงานที่เมืองไทยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะในฐานะคนลาวคือกันก็ยังรู้คือกันว่าความรู้สึกคือกันบ่หรือว่าแตกต่าง เนาะจ้ะ ก่อนจะจบคลิปอายมีอย่างจะฝากบ่
ก่อนอื่นวัดก็ขอขอบมุกขอบใจพี่น้องที่ว่าได้มาพบมาพ้อกันมื้อนี้กับน้องเพิ่นเนาะ
แม่นแม่น
ก็ดีใจแฮงมื้อนี้ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาพ้อกับน้องเพิ่นเนาะพี่น้อง
อุ้ยก็ดีใจคือกันเนาะอายฝากช่องทางติดตามแน่
ช่องทางติดตามกับแม่นช่อง YouTube บ่าวผู้ไทยสาวเมืองชลเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อ
เป็นช่องน้อยๆฝากลงกลางอกกลางใจเด้อพี่น้อง
โอ้ยนอกจากพี่ๆทุกคนก็คือฝากไปติดตามอายเพื่อนในเด้อคลิปนี้น้องกับอายเพื่อนกับสิจบไว้เพียงเท่านี้แหละอายเพื่อนก็ยังเว้าบ่คล่องปานใดเนาะจ้ะเพราะว่าตื่นเต้นเนาะแม่นบ่ตื่นเต้น
แม่นยัง ตื่นเต้นงาม
เคยไปออกคลิปอยู่ไสบ่
ยังบ่เคย
ยังบ่เคยออกเป็นคนแรกตัวนี้
แม่น
อ๋อเป็นคนแรกจะมีพี่ทุกคนถ้านั่นน้องนุ่นอ่ะมีเพื่อนที่เป็น YouTube ช่องดังกว่าน้องนุ่นมีผู้ติดตาม100,000 คนก็มีถ้าอยากทำช่องต่อก็บอกได้นะเดี๋ยวน้องนุ่นติดต่อให้เป็นผู้ชายเหมือนกันนี่แหละ แม่น พี่ๆทุกคนคลิปนี้น้องนุ่นกับชิโต้ไว้เพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องนุ่นด้วยนะคะแล้วก็ฝากสนับสนุนน้องนุ่นโดยการบอกกดคำโฆษณาเด้อจ้าก็ ขอบคุณแผ่นดินไทยขอบคุณสถานที่สวยๆงามๆเนาะขอบคุณอายเพิ่นน้ำที่มาออกคลิปกับน้องนุ่นเด้อก็ขอบใจหลายๆเด้อจ้า
ใจหลายพี่น้อง
ขอบคุณ สบายดีจ้าพี่ๆทุกคนนี่ตัวห้ามเข้าสู่ซองน้องนุ่นสาวลาวอีกแล้วจ้า
สบายดีจ้าพี่น้อง
โอ้ยมื้อนี้น้องนุ่นก็มาพบกับเอื้อยคนงามเพื่อนเนาะ
เอาพ่อกับ เอื้อยมีชื่อว่าสาวกี่จ้าเอื้อยก็ มีช่อง YouTube ของตัวเอง
เอามีบอก
มี
อุ้ยขอเบิ่งแน่เอ่ยเผื่อมีคนอยากไปติดตามดิ
ก็ช่องเดียวกับ อ้ายเพิ่นนั่นแหละแม่น
อ๋อซองเดี่ยวบอกอ๋อ ก็ซองเดี่ยวเนาะกระดาษพี่ๆทุกคนก็คือ อายเพื่อนกะเอ้ยไม่ใช่เอ้ยเพื่อนกะมาเฮ็ดงานไปที่ประเทศไทยหรือว่ามาเที่ยว
มาเที่ยวจ้ะ
มาเที่ยวอ๋อ อายุจักปีละ
24จ้ะ
24 ปีมาเที่ยวเมืองไทย
จ้ะ
โอ้ มาหลายเดือนป่ะนี่
มาโอ้พี่มาโดนแล้วมา2 ปีจะ3 ปีแล้ว
อ๋อก็คือมาอยู่ที่ประเทศไทยเป็นจำนวนมากแล้ว
ค่ะ
แล้ว เป็นยังไงบ้างประเทศไทยอยากถามความรู้สึกคนลาวที่มาทำงานที่เมืองไทยเป็นยังไงบ้าง
ประเทศไทยคือประเทศที่ สนุกค่ะ
สนุก
พี่เชื่อว่าหลายๆคนเขาจะต้องอยากมาประเทศไทยแน่นอน
เนาะแม่นบอก
ใช่ใช่
คนลาวเนาะที่บ่เคยมาประเทศไทยอะหลายๆคนก็อยากมาคือเพิ่นว่าอะไร
แมน
เป็นจังไดประเทศไทยเจริญบ่
ประเทศไทยเจริญ
ตอนอยู่ประเทศลาวคิดจังได้จึงอยากมาเมืองไทย
ประเทศลาวมันก็เป็นเพราะเศรษฐกิจนั่นแหละเศรษฐกิจมันไม่ดีไงเพราะว่าบ้านเราแบบ
อ๋อ
ตังค์มันก็แบบนั้นไง
อ๋อก็เลย
ถ้าเรา ไม่มาประเทศไทยก็คือไม่มีกินนั่นแหละบ้านเราล่ะ
อ๋อก็คือเอ้าเลยมาเที่ยวเว้นบ่
มาเที่ยว
อ๋อมาเที่ยวมาเที่ยวพร้อมเพลงงานผม
แม่มาเที่ยวพร้อมเห็นงานพร้อม
อ๋อก็คือมาเที่ยวพร้อมเพลงงานพร้อมจากพี่ๆทุกคนก็คือ อยู่ที่ประเทศเราชีวิตเป็นยังไงบ้าง
อยู่ประเทศลาวก็สนุกแบบ สดชื่นเลยแหละบ้านเกิดของเราไงแบบ
สนุกสดชื่นแบบว่า
<laughs> ใช่
ครอบครัว ยังแบบมีฐานะไหมหรือว่า ยังไงถึงมาประเทศไทย
ครอบครัวก็แบบพอไปได้ก็ฐานะไม่มีฐานะเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อไม่มีฐานะตัวก็คือแสดงว่าอยู่ที่ประเทศลาวก็คือลำบาก
ใช่ค่ะลำบาก
อ๋อ ก็เลยมาประเทศไทยเพื่อจะมาหาเงินส่งให้พ่อแม่
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะพี่ๆก็คือเรื่องเล่าวของเพื่อนเนาะอายบ่นี่อายบ่
บ่อาย
บ่อายคิดว่าเขินบ่
<laughs> เขินเพราะว่าเป็นครั้งแรกเด้
เขิน เป็นครั้งแรกโอ้ยโอ้ยขอโทษหลายๆ
แต่พี่ก็มีช่อง YouTube ของอันช่องอัน TikTok ของพี่เองเด้
อ๋อมีซอง TikTok บ่ซองหยังเนาะ
เซากี้
อ๋อสาวกี้อุ้ยฝากไปติดตามสาวลาวคนนี้เด้อจ้าตาเพลงเฮงเนาะจ้ะก็คืออยากถามมีครอบครัวหรือยังเนาะอ๋อมีครอบครัวแล้ว
<laughs> มีแล้ว
ก็คือแบบว่า เอยเฮ็ดงานอย่างน้อยที่ประเทศไทย
เฮ็ดงานร้านอาหาร
อ๋อร้านอาหาร โอ้ ร้านอาหารก็คือมาถูกกฎหมายบ่นี่
มาถูกกฎหมายค่ะ
อ๋อมาถูกกฎหมายเนาะมีบัตร MOU อย่างเรียบร้อย
มีจ้ะ
โอ้นี่เนาะจ้ะพี่ๆทุกคนใครที่มาประเทศไทยก็ ต้องมาถูกกฎหมายเนาะ
ใช่ค่ะ
แม่นต้องมาถูกกฎหมายอยากกลับบ้านบ่
อยากกลับอยู่
อยากกลับอยู่เป็นจั่งใดเฮ็ดงานที่ประเทศไทยม่วนบ่
<laughs> ม่วน
ม่วนอุ้ย
อยากกลับไปหาคนที่บ้าน
<laughs> สู้ๆเด้อเดี๋ยวก็เลยกลับเนาะจ้ะปีใหม่นี้กลับบ่
จ้า ปีใหม่กลับจ้ะ
อ๋อเป็นคนแขวงใดเนาะลืมถาม
สวรรค์
อ๋อสะหวันนะเขต
สวรรค์เขตคือกัน
สะหวันนะเขตคือกันอุ้ยเหมือนเจอคนเหมือนพรหมลิขิตเลยเนาะวันนี้ มาเห็นพี่ๆมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากขอสัมภาษณ์เพราะว่า เหมือนแบบ อยากถามคนลาวเหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้างมาทำงานที่ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอ้ นี่ก็ประมาณนี้นะคะพี่ๆทุกคนก็คือเรื่องราวชีวิตของคนลาวที่ทำงานที่ประเทศไทยเนาะก็ ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งเนาะที่แบบว่าเป็นที่พึ่ง
ใช่ค่ะ
เป็นที่พึ่งของคนลาวหลายๆคน เนาะ
ใช่
เพราะว่าอยู่ที่บ้านเราก็อย่างที่ว่าแหละ เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเงินเดือนต่อเดือนก็แทบจะไม่พอใช้เนาะแม่
ใช่ค่ะ
แล้วเอย เคยไปแบบเที่ยวประเทศไทยเบิร์ดละบ่
ยังบ่เคยไปหมดจ้ะ
ยังไม่เคยไปเบิร์ดมาเฮ็ดงานได้จักปีละ
มาเฮ็ดงานได้3-4 ปีแล้วจ้ะ
อ๋อ3-4 ปีเนาะ โอ้ ก็ถือว่าเยอะ ก็ถือว่านานอยู่นะ
ใช่ค่ะ
แล้วเอยคิดที่แบบว่า อยู่ประเทศไทยจักปีจังสิกลับไปอยู่บ้านเฮา
ประมาณ5-6 ปีพู้นแหละจ้ะ
โอ้5-6 ปีพู้นเด้พี่ๆทุกคน โอ้ ก็คือว่า อยู่นานอยู่เด้เนาะกลับบ้านเฮาก็บ่มีหยังเฮ็ดเนาะว่าบ่
จ้ะ แม่นจ้ะ
ก็คือเฮ็ด นาปลูกข้าวอะไรประมาณนี้ถ้าไม่มีประเทศไทยก็ไม่มีวันนี้
ใช่จ้ะ
แม่น อยู่บ้านมาเฮ็ดงานที่ประเทศไทยนี่ได้หยังแน่
อยู่บ้านมีงานอยู่ประเทศไทยก็แบบได้ประสบการณ์เยอะได้ความสามารถเยอะแบบเฮารู้จักเฮารู้หมดเฮาได้ไปท่องไปเที่ยวนะ
อ๋อเดี๋ยวประสบการณ์เป็นจั่งใดพื้นประเทศไทยสะอาดบ่
<laughs>
เป็นจั่งใด
สะอาดดีงาม
สะอาดเนาะนอนก็ได้ได้นี่
แม่น
แม่นเห็นขยะบ่เห็นขยะบ่
ขยะเขาเจ้าบ่เหมือนแบบบ่คือบ้านเฮาเด้
อุ๊ย อุ๊ยหลุดปากแล้วหนึ่ง
เออเอาใหม่เอาใหม่
บ่คือบ้านเฮาเด้เนาะ
แม่น
แม่นบ้านเฮานี่คือเต็มท้องถนน
เต็มวัดแต่ว่าอยู่นี่มันแบบดูดิดูพื้นเพิ่นดิงามงาม
เป็นจั่งใดเนาะพื้น
อืม
เบิ่งพื้นพี่ๆทุกคนพื้นนี่คือเงา มาก
งาม
เงามากคือ มีคนทำความสะอาดตลอดเวลาเด้
แม่น
บ้านเมืองเพิ่นนี่ก็ ถือว่าความสะอาดก็อันดับหนึ่งแล้วก็เรื่องระเบียบวินัยก็อันดับหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
แบบนี้แหละเห็นฝรั่งต่างชาติอหย่างจังซี่เนาะมา
แม่น
ประเทศไทยนี่ก็คือติดใจ
แม่นจ้ะ
เนาะ ก่อนสิจบคลิปอยากจะฝากหยังให้กับคนลาวบ่ที่อยากจะมาทำงานที่ประเทศไทย
ก่อนสิจบคลิป กี้ก็อยากฝากบอกว่าสู้ๆเด้อคนลาวทุกคน
<laughs> สู้ๆเรื่องหยังเนาะ
สู้ๆที่เฮ็ดงานเฮ็ดการนั่นแหละจ้ะ
อ๋อเนาะสู้ๆเด้อเก็บเงินเก็บคำเนาะกลับบ้านไปหาพ่อหาแม่เนาะจ้ะ
แม่น ไปหาพ่อหาแม่หาพ่อหาครัว
แม่ มากะขอให้ตั้งใจเฮ็ดงานเนาะซื่อสัตย์อ๋อเอ่ยเบิ่งข้างหลังเอ่ยเหมือนเราอยู่ที่ไหนนะสวยมาก
จ้ะ มันอยู่ที่ต่างประเทศเลย
เหมือนที่ต่างประเทศอันนี้ก็ต่างประเทศนะ
ใช่อันนี้ก็ต่างประเทศ
<laughs> สวยเฮ้ยพี่งามเนาะ
งาม
เห็นโมบายเมืองเพิ่นอุ้ยธงชาติไทยช่วงนี้เขาจะ
งามแฮง
นั่นนี่เขาจะแบบว่าเอาธงชาติไทยขึ้นไปเดี๋ยวเอ้ยมายืนแป๊บนึง
อยู่
มายืนตรงนี้โอ้ เดี๋ยวจะถ่ายกับธงชาติไทยเนาะ โอเค ก็คือ ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่เป็นที่พึ่งของคนลาวหลาย ๆ คนเนาะ
ใช่
แม่นก็คือคลิปนี้น้องนุ่นกับสิจบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องนุ่นสาวลาวด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เอื้อยน้ำเนาะ มีช่อง TikTok ชื่ออย่างนะ
เซากี้จ้ะ
สาวกี้อ๋อสาวกี้เนาะเออเพิ่นกะมาเข้ากองครั้งแรกกะก็ต้องขอโทษขออภัยหลาย ๆ เด้อที่แบบว่า ยังไม่ได้แบบอัดความรู้ให้พี่ได้ฟังว่าเล่าเรื่องราวชีวิตได้คล่องเนาะ
ใช่ค่ะ
แม่นก็ต้องขออภัยหลาย ๆ เด้อจ้า เดี๋ยวไว้เจอกันวันหลังเนาะเดี๋ยวจะเตรียมคำถามไปเลย <laughs> เตรียมคำตอบไปเลย ก็คลิปนี้ก็สิจบไปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องนุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ฝากสนับสนุนน้องนุ่นโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อจ้า ไปเลยเด้อสำบายดี
สบายดี
สำบายดี ขอบใจเด้อ
<laughs>